สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขออนุญาตขำก่อนนะครับนะ กุนขแมร์ชกกับนักชกต่างประเทศนะครับ โอ้พระเจ้าดูสินักชกต่างประเทศ เอ้าจ้วงเข้าไป โอ้โหพระเจ้า เห็นไหมเอ้าเขมร เขมรเชียร์นะครับ แต่เดี๋ยวก่อน กุนขแมร์ที่เขาบอกว่า ตามคอมเมนต์นะครับของเขมรบอกว่า สาวเขมรดุไม่แพ้ชาติอื่นใด โอ้พระเจ้า สาวเขมรอยู่มุมแดงนะครับนะ โอ้ยเห็นไหม สาวเขมรตีเข้าไปคาง นักชกจากจีนนะครับ ดูสิ โอ้โหเสียงเชียร์กระหึ่มเลยนะครับนะ นี่เขาบอกว่าสาวเขมรที่ถักเปียเนี่ย โอ้โห เป็นกุนขมอย โอ้ยเป็นกุนขแมนะครับนะเนี่ยที่ถักเปียเนี่ย มึงดูไม่ออกเลยครับว่าฝรั่งเขมรฮะ เห็นคอมเมนต์บอกว่าโอ้โหสาวเขมรแม่อะไรที่โดนต่อยเนี่ยเป็นคนจีนนะครับนะมวยจีนเป็นมวยไทยชาวจีนนะเนี่ยกุนขมอยเนี่ยต่อยเข้าไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ ธงชาติเขมรแล้วเขมรบอกว่าเป็นสาวเขมรหญิงเขมรนะครับนะมึงไม่รู้ว่าเป็นฝรั่งเลยเหรอเนี่ยดูสิมาครับมาบังคับให้เขาไหว้ครูท่าขี้คาดากดูหน้าเขาเสียเขาชอบที่ไหนล่ะแต่เพื่อเงินล้านนะครับ โอ้ยแม่มตกอับมาจากไหนไม่รู้ครับไปเรียนมวยไทยนะ เรียนมวยไทยแถวพัทยาแถวเนี่ยแล้วมากลายเป็นกุนขมอยดูหน้าสิครับ แม่ชีวิตกูมันอุบาทชิบหายลำบากชิบหายนะเอาแต่เพื่อเพื่อเงินเนาะ อยากได้รถจากัวมือสาม เนี่ย เขาบอกว่าขมอยจ้างไป หลายล้านเหมือนกันนะ ดูหน้าเขาก็รู้สึกเอื่อมละอา <laughs>
នៅក្នុង គូពីរ បានន័យថា
สำหรับต่อไปนี้นะครับจะเป็นการชกระหว่างอาจารย์ประวิตรอ.พิริยพิญโยกับนักชกกัมพูเชียมุมแดงนะครับกัมพูเชียร่อมวันหนักนะครับชกที่พนมเปญ
ជាមួយនឹង កីឡាករ ថៃ ដែលមានពិន្ទុ ខ្ពស់ ជាងគេ ទាំងពីររូប បាទ នៅក្នុងចំណោម ពីររូបហ្នឹង ដែលមានពិន្ទុ ខ្ពស់ ជាងគេគឺឡើង ទៅប្រកួតជាមួយនឹង គ្នានៅ វគ្គផ្ដាច់ព្រ័ត្រ បានន័យថា វគ្គ ផ្ដាច់ព្រ័ត្រនេះគឺ
หนึ่งกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
អឺ
จับตาดูสิครับท่านโอ้โห
ថា ត្រូវតែ កម្ពុជា យើង ត្រូវប៉ះជាមួយនឹងកីឡាករថៃ
อาจารย์ประวิตรมุมน้ำเงิน
មាន ថៃទៅ ប៉ះមួយ ថៃទេហើយក៏អត់មានកីឡាករខ្មែរប៉ះ មួយខ្មែរ ដែរ
เอาอาจารย์ประวิตรขยับเข้าหาหน่ะเจอศอกดัก
បាទ នៅក្នុងវគ្គ ផ្ដាច់ព្រ័ត្រ គឺ ត្រូវតែកីឡាករខ្មែរយើងមួយរូបហើយនិង កីឡាករ ថៃមួយរូប
เขาก็บอกว่าเขาเป็นกุนขมอย
បាទត្រូវប៉ះគ្នា
<laughs> โอ้โห
គ្នា ហើយ ហើយក៏ សូម បន្ត ទស្សនា ជាមួយនឹង ការប្រកួត របស់លោកមនី បន្តបាទសម្រាប់
การคอพี่น้องโอ้ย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 เอาพูดไม่ได้นะครับนะคำว่ากุนขมอย เอากุนขแมนะครับเอานับ
ការ ជួបគ្នា នៅក្នុងទឹកទីមួយ យ៉ាងម៉េចទៅហើយទេ
หนึ่ง เมียนค่อยถึกยังวังฮรัน
បាទ គាត់ថា ចាប់អមមក ភ្លាមគឺថារាប់ ច្រើន បាទ
มึงถึกแต่การครอ
រាប់មកលើកបាត់ទៅ ហើយ
หก จริตการข้อแปดการข้อสู้ได้บ่ สู้ได้
បាទឲ្យលោកលោកស្រី នាងកញ្ញាឥឡូវនេះ បាទ
ฮ่า เอานับแปดนะครับนะพูดยังไม่ทันจบเอานาทีแรกเอาโดนเข้าลำตัวเอาว่ายังไงรม
សូមធ្វើ ការ ទស្សនា នៃ ការប្រកួត រួម ប្រវេទបន្ត ទៀតបាទ
วันหนักนะครับนะ
គាត់ ស្ដាំ
โอ้โหโดนก้านคออีกครั้งพี่น้องอ้าวโดนเข้าหน้าอกดังตับเลย
ស្ដាំ មួយជើង ទៀតរបស់ ប្រាវេត សង ឆ្វេងទៅវិញ ឆ្វេង មួយជើងទៀត
เอาว่าจังไหนพูดเนี่ยเบิ้ลแข้งแล้วพูดนะจามศอกเข้าไป
កែង ទៅមួយ ពីវណ្ណៈ សង ស្ដាំ
เว้ยอาจารย์ประวิตรอาจารย์ประวิตรจอมปราบคาดเชือกพม่านะครับนะ
ឆ្វេង ស្ដាំ បាទ ពី ប្រាវេត អត់បញ្ហាឡើង ជង្គង់ ឆ្វេង
พวดไหนเห็นว่าพักออกไปนะสิมาตีเข้าตีสิมาตีเข้าว่า
ឡើងជង្គង់ មួយទៀត ពីវណ្ណៈ
ล่องเบิ้งกับอาจารย์ประวิตร
កាន់តែមាន ការគ្រប់គ្រង ខ្លាំង
เอ้ยสันโบแน่บ่สักยันกลางหลังดอกพวดโอ้ยการคอเอาแออะไรแน่พี่น้องเอ้ยโอ้ยเอามึงโดนอีกแล้วตี
មិនហើយវណ្ណៈ
คอยถึกยรังมึงถือกันคออีก
មើលទៅជើងរបស់បារ៉ា ប្រាវិត គឺ ធ្ងន់ណាស់ បាទ
ห้ากันคอรกกันคอ เจ็ดกันคอแปดกันคอสู้บ่
បាទ មួយជើង នេះ បាទស្ដាំ នេះ
สู้นะเอา มึงอย่าถึกเตะกันคออีกเด้อ
ឲ្យ វណ្ណៈបាទបែក ប្រាំពីរបែក
เอา กรรมการนับช้าเหลือเกินนะครับเนาะ
បើ និយាយទៅបាទលោកមនី វណ្ណៈអឺ
เอา เนี่ยโอ้โห
ប្រាវិត បាទគឺជាកីឡាករដែល មានបទពិសោធន៍ ក្នុងការប្រកួត ច្រើនលើកនៅក្នុង
ภาพช้านะครับเนาะ ยกแรกเนี่ยโดนก้านคอไปสองครั้ง
ទឹកដី នៃព្រះ រាជាណាចក្រ កម្ពុជា យើងហើយ
<laughs> เอาก็มาดู
គេ ធ្លាប់ ក្រាបគូ ទូបាន ច្រើនណាស់
ยกแรกจะโดนกี่ครั้ง เอาขนาดเห็นบ่
បាទអញ្ចឹង ប៉ះជាមួយនឹង
ร่มวันหนักโอ้
បាទ
ยเอาสามครั้งแล้วกูบ่นับแม่มึงรอกพะนะ
អូយ មួយជើង នេះ ទៅ មិនរួចទេ អូ លើក នេះស្លាប់ ធំ អាជ្ញាកណ្ដាលបញ្ឈប់ ការប្រកួត តែម្ដងដោយមើលទៅ គឺមិនអាច ស៊ូជាមួយនឹង
เอากรรมการว่านับนะครับเนาะ โอ้ ย พี่น้องเอ้ย เอา
ជាមួយនឹងប្រាវិត បានទេបាទ
มันน่าสยดสยองนะครับเนาะก้านคอสามครั้งนะ
បាទហើយ ខណៈនេះ ក៏អរគុណផងដែរចំពោះឯកឧត្តមនាម ខាត
เขาเขาเตะก้านคอก็เตะแข้งแข้งขวานะ
បាទ ទីប្រឹក្សា ជាន់ខ្ពស់បាទរដ្ឋ ភានិងឯកឧត្តម បានផ្ដល់វត្តមានអញ្ជើញចូលរួម នៅក្នុងឱកាសនេះ
ก็ยังไม่ระวังอีกนะ เอา ตอนนี้ก็ขึ้นมาปัวนะครับก็ก็แล่ผาดช้านะครับเนาะเนี่ย
បាន ផ្ដល់ជា ថវិកា លើកទឹកចិត្ត បាទយើងមើលរូបភាពយឺតយឺត បាទបាទមិនមែន លើកចិត្តដល់ពិធី កីឡាករ ទេលើកទឹកចិត្តដល់ ពិធីករ
โอ้โห อุ้ยที่เก่าเวลาเดิมนะครับ เอาถ้าไม่ใช่จอมขมังเวทเนี่ยไปตั้งแต่ก้านคอแรกนะครับเนี่ย
បាទម្នាក់ ប្រាំ ដណ្ដប់ ដុល្លារ សហរដ្ឋអាមេរិក បាទ សូមអរគុណ អារម្មណ៍ សូមអារម្មណ៍ មានសុខភាពល្អ
เอาเนี่ยก็มาแลมุมนี้นะครับว่า โดนยังไงนะ
រុញចេញយើង មើលបាទ
โอ้ยนี่โดนหัวนะครับเนาะ
កាប់ ចានមក ចូលមកបាទដៃទៅ ពាំង ពាំង ពា
ครั้งแรกครั้งที่สองเนี่ยโดนก้านคอนะกรรมการต้อง
មកដូចយក ដៃមកអុកមុខ ខ្លួនឯងតែបានទស្សនា គាត់ គាត់ថាទម្ងន់ ជើង គាត់បាទ គឺ ងាយ ដែរ បាទ
รีบโบกมือ โบกมือใหญ่ๆเอาพวดละเห็นไหมเห็นตัวจารย์ประวิตรศักดิ์เมืองแกรงนะครับ
កន្លង មកនេះគឺយើងស្រង់ប្រវត្តិ រូប
หรืออพิริยพินโย
ប្រៀបធៀបគឺថាគាត់ឈ្នះច្រើន
นักชกจาก
បាទ
ដើមបបដួល តែម្ដងបាទ ចៅ
แม่สอด เอากามาแล่อีกครั้งนะครับนะ
បើសូមជម្រាបថា ព្រឹត្តិ ការណ៍នេះយកមក ជូនលោក អ្នកដោយ
หลังจากนั้นก็มีนักชกกัมพูเชียนะครับนะจะขอล้างอายให้เพื่อน
ខេ ស៊ីមែន ខេស៊ីមែនគឺជា ស៊ីម៉ង រឹងមាំបំផុតនៅ កម្ពុជា
แม้เตะก้านคอสามครั้งเอา เตะก้านคอสามครั้งได้ยังไงดัมเกวดานะครับนักชกมุมแดงนะครับขแม่
បាទកែវ ដា បាទកែវដា មង្គលក្រហម
อ่าพวดละเอาอีกเท่าไหร่นะ
គឺជា កីឡាករមក ពីស្លឹកមកុដ
อีกเดือนกว่าๆนะครับเนาะสิบหกสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเหมือนเดิมนะครับ
មកុដ រាជសីបាទ
เขาบอกว่าเพื่อนเขาโดนก้านคอสามครั้งนี่โอ้โห
ជើង ស្ដាំ របស់ បង្គោល ក្រហមកែវ ដា
มึง
ដៃស្ដាំ
ทำไมมึงกระจอกชิบหายเนี่ย
វត្ត
ดัมเกวดานะครับนักชกมีชื่อเสียงนะครับนะ
សង វិញឲ្យ ប្រាក់វិត បាទ
เขาบอกว่ากูจะไม่ให้มึงเตะก้านคอเขาบอก
ឆ្វេង ប្រាក់វិត ជាយាម ប្រើដៃឆ្វេង
เอาอาจารย์ ประวิตรจดจดจ้องจ้องนะครับเนาะ
បាទ ជង្គង់ ស្រាលស្រាល របស់ កៅដា មួយដៃ ស្ដាំ កៅដ
ก็ต้องระวังตัวเขาบอกว่าเป็นมวยดังของขแมรนะครับ
ា
เขาต้องเอาของจริงมานะเพื่อจะมาล้างแค้นแทนเพี้ยนเหรออ่าอ่า
ជើង ស្ដាំ សងដៃ ឆ្វេង ដៃស្ដាំលឿន របស់ កៅដា ទៅលើប្រាក់ វិត
เอาว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ប្រាក់វិត បាទមានចាក់សាក់ពី ក្រោយខ្នងដល់ នេះ ទៅ ទៅវិញ អូ ហូ ពិសេស ពិសេស
เอาเอาน่ะเตะขาน่ะเห็นไหมเห็นตัว
បាទលើក ដៃឆ្វេងទាស់ជើងខាងក្រោមផ្ដួល
เอา พวนน่ะเห็นว่าน่ะเตะไปเตะระบาดโอ้โห
ពិសេស របស់ប្រាក់វិតកីឡាករមកពី ប្រទេស ថៃ
หวด เข้าบักแอลตัวว่างั้น เอาจารย์ประวิตรขยับเข้าหาเอาเตะขานะครับนะ
ជើង ស្ដាំ ប្រាវិតជើង ស្ដាំ សង
เอาน่ะเห็นว่าเห็นว่าโอ้ยสวกมัดสวกมัด
ទៅ ណាយក
อย่าห้ามคาอย่าห้ามคาพะนะกรรมการว่า
ញ៉ា កដា រែងចាប់ដៃ បាន បើសិនជាចាប់អត់ជាប់សង្ស័យ ប៉ាមកជើងវិញ
เอา เอาจารย์ประวิตรนะครับ กางเกงน้ำเงินนะต้องจำให้ดีสำหรับท่านที่ไม่รู้จักมุม
លោ ស្ទើ លោស្ទើមួយដៃ ឆ្វេង ជង្គ ង់ ចូល អត់ទ
เอาว่าจังไดทุกพวนเห็นว่าดำฟันศอกมา
េហើយផុត
บ่ได้กินก้านคอกุดร็อกพนะดำว่า เอาก็จับตาดูสิครับว่าเป็นยังไง
មើល ចន្លោះ កន្លែងណា
เอาจดจดจ้องจ้องแล้วดำโผล่เข้ามา
មួយ ចង់ខ្ទាស់សងវិញក៏ប៉ុន្តែអត់ដួលប្រាក់វីត
เขาบอกว่าเป็นมวยมวยเก่งนะครับนะจะล้างแค้นแทนเพื่อนนะครับนะเนี่ย
កាដា សង្ស័យ លេខគ្នាពិសេស សង វិញអត់ បាន
เอานั่นโอ้
យ៉ាងមិន ទៅហើយ ក៏
โอ้ ยหัวตกปักอ้าวหนักกว่าเดิมพี่น้องเอ้ยครั้งเดียวครั้งเดียวครั้งแรกจังๆเลยครับพี่น้องโอ้โหอุตส่าห์ระวังแล้วค่ะแม่เฮ้อโอ้
អត់ ចេះហើយ ដែរ ឬមួយ ក៏ មិនក្រោម គៀម ទៅចង់ កឬក៏យ៉ាងម៉េច ដែរ
แต่อาการน่าเป็นห่วงนะครับนะคนนี้นะเพราะว่าไม่ฟื้นเลยนะ
មួយជើង សង របស់ ប្រាក់វីត មើល អមិញ មិញនេះ គឺបាទ កៅដា លូក ដៃ
หมอก็ขึ้นมาปัวนะก็ไม่มีท่าทีว่าจะฟื้นนะครับเนี่ย
ស្ដាំមក ប៉ុន្តែ ផុតបាទ
เอา
បាទផុតកបន្តិចទៅគឺប្រាក់វីត
ทางทีมงานอาจารย์ประวิตรเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้โหมัน
លូកបាទមួយ ជើង ស្ដាំរបស់ គាត់ អមិញមិញ
คอหักหรือเปล่านะ เพราะว่าอาการหนัก
បាទ
เนี่ยโอ้โหพี่น้องเอ้ย เนี่ย
អឺ
คออ่อนอ้วยช่วยเหรอ
នេះ មិនមែនជារឿង ធម្មតាទេអាច
เอา
បាទមើលទៅគឺថាតំណង
ดำเกวดานะครับนะ
បាទនៅក្រោម គៀមបន្តិច ទៀតបាទ
โดนไปสองก้านคอสี่ก้านคอและสองคน
ស្លៀត បាទស្លៀត នៅ ចិញ្ចឹម ក បាទ
คนแรกทนกว่านะคนนี้ก็
អាចជាទម្ងន់ជើងអាចមាន បញ្ហា បន្តិចបន្តួច បាទ
ก็ก็ทนเท่ากันนะครับแต่ว่าวันนี้โดนจังๆนะครับ
វីស្គីពិត
เอาก็มาแล่นะครับเนาะอีกคนนะครับ
ពិសា អាឡិច សង់ បាទគេថា
เขาบอกว่าโอ้โห
អឺសំទោសបាទគេថា ពិសា វីស្គីពិត បាទគឺពិសាអាឡិច សង់
คนนี้สุดยอดจังวันเถอะ จะธรรมดาที่ไหน
ពិតបើកប
เริ่มไส้ปิดนะครับเป็นมวยดังขึ้นมาอีกคนนะ
ហើយ ដែរ
สำหรับนี้ก็เป็นรายที่สามนะครับนะ
បាទលោក ថា ក្រុមហ៊ុន បាទស្រា អាឡិចសង់វីស្គីបាទក៏
สิบสามตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดหลังจากนั้นมาสองสาม
ប្រកាសបាទ ថា បាទ កីឡាករ កម្ពុជា បាន
เดือนนะฮะ
ជួល កីឡាករបរទេស ដោយ សម្លុត បាទក្នុង ចន្លោះ បាទ
ก็มาเจอกับโอ้โหเลิงไส้ปิด
ទី មួយដល់ ទីបី បាទ ក្រុមហ៊ុនស្រា អាឡិចសង់ វីស្គី បាទ ផ្ដល់ប្រាក់ រង្វាន់ លើកទឹកចិត្ត បាទ ចំនួនមួយ លានរៀល
อันนี้คือของแท้ของจริงดูสิครับท่าไหว้ครูนี่ โอ้โหท่าไหว้ครูเขมรนะครับเนาะ
បាទ សម្រាប់កីឡាករ កម្ពុជា យើងបាទដូច្នេះ
เอาแต่ก็ ไม่อยากบอกว่าเป็นศิลปะแบบสุโขทัยนะครับเนี่ย
បាទ សង្ឃឹមថា ទីក្រុង អូលីមពិកបាទដែល ត្រូវធ្វើ ការប្រកួតបាទ ក្នុងកាល ទីបី និងជាការប្រកួតបាទ ក្នុង
ตอนตอนนั้นเขาก็ ก็ใช้ของไทยนะแต่ตอนหลังก็มาเปลี่ยนเป็นท่า
មិត្ត ជាតិទីពីរ នេះ បាទ
ขี้คาดากนะฮะที่แมม
នឹង ខិតខំ បាទដើម្បី ដណ្ដើមយក ប្រាក់រង្វាន់ លើកទឹកចិត្ត
แมมไหว้ตอนแรกๆนั่นแหละ
បាទពី
แล้วก็ท่าอะไรไม่รู้ยอกแยกยอกแยกไอ้
ក្រុមហ៊ុន ស្រា អាឡិចសង់ វីស្គីបាទហើយក្នុងឱកាស នេះ ដែរបាទ ក្រុមហ៊ុន ស្រាបៀរ Ganzberg បាទ
ไอ้แบบดูไม่เข้าท่านะครับเนาะ เอาเนี่ยก็มามอบ มา
ក៏មានផ្ដល់ជូន ដល់ កីឡាករ បាទនៅ ស្រាបៀរ
มอบเครื่องดื่มมาเลียนแบบช่องเจ็ดสีนะครับนะ แต่เขาบอกว่าช่องเจ็ดสีเลียนแบบเขานะ
Ganzberg បាទ ម្នាក់ចំនួនមួយ កេស
เนี่ยการมอบของบนไอ้
បាទជូនដល់ កីឡាករទាំងពីរ
สปอนเซอร์ขึ้นมามอบบนเวทีเนี่ย
ហើយក្នុងនោះ បាទលោកមាសសុគ្រីដែលជាអាជ្ញាកណ្ដាលក៏ទទួល បាននៅ ស្រាបៀរ Ganzberg បាទចំនួនមួយ កេសដែរ
เพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เอา ตั้งแต่
ថាទុកបាទ ដើម្បី
ตั้งแต่สมัยมวย
គ្រាន់ បាទគេ ហៅថា ទទួលទាន
มวยช่องเจ็ดสีนี่กุนขแมยังไม่มี
នៅពេលបាយបាទ
สมัยสามารถสมวกเพชรเนี่ยไปถามหาสิมันจะมีที่ไหนล่ะ
កែបដែរ ដើម្បី ផ្ដល់នៅ
กุนขแม
រសជាតិបាទគេថាអាហារឆ្ងាញ់ ជាមួយនឹង
มีตอนจาพนมเล่นหนังเรื่ององค์บากนะครับเนาะ
បាទ ស្រាបៀរ Ganzberg បាទក៏ដូចជា
เขาก็พูดตามความจริง
បាទស្រាលេខសងវីស្គី បាទក៏ មានផ្ដល់ ជូន ដែរបាទ នៅ ស្រា បាទ ម្នាក់មួយដបបាទជូនដល់ កីឡាករ ទាំងពីរ
เอาหลังจากที่มอบของแล้วนะครับเนาะ จากสปอนเซอร์ก็ ก็มาแล่นะครับนะ
ហើយក្នុងនោះបាទ គឺថា លោក អាជ្ញាកណ្ដាល មាសសុគ្រី
คนที่สามเขาบอกว่า เขาซ้อมบล็อกก้านคอมาสามเดือนนะครับนะ
បាទ ក៏ទទួល បាននៅ ស្រាអាឡិច សង់ វី ស្គីបាទចំនួនមួយដប ផងដែរ
เนี่ย วิธีบล็อกก้านคอใช้หมัดหรือใช้มือใช้อะไรก็ตามนะ
អរគុណ បាទ ចំពោះ ក្រុមហ៊ុន ថ្នាំលាប Campaign
เขาบอกว่าสามเดือนนะ
បាទសំទោស ទៀតបាទ ខាប់ផែនគឺជាផលិតផល ក្រុមហ៊ុន តែមួយគត់ដែលបាន អភិវឌ្ឍ គុណភាព និងមានមាត្រដ្ឋាន ខ្ពស់
ไม่มีทาง ที่แข้งของอาจารย์ประวิตร จะละคายก้านคอเขาได้
ហើយ រយៈពេលបាទជាង ប្រាំបួន ឆ្នាំ មកនេះ បាទដោយបៀកទី ខ្លាំង
ปาดเป็นตายานให้ ตีกันทำไมสรพนะ
បាទហើយ ដោយឡែក បាទនៅ
เอากลับมาแล่ยกแหลงนะครับเนาะโอ้โหจะธรรมดาที่ไหนเลิ่งใส่ปิดนะครับเบิ้งแน่น่ะโอ้โห
មាន បាទ ខ្សែ គុំ ដោយឡែក បាទគេថា
ฉายาของเขาคือจอมลีลาแห่งพระตะบอง
បាទ ពណ៌ បាទ ការ គេថា សាច់រាជភេងភ្លឺរលោង បាទរអិលមិន
เบิ้ง ลีลาสิซ้ำได้เห็นแล้วก็ว่าเฮ้ยนี่เป็นแสนเชิงสอง
រលូន បាទមាន អ្នក ងាយ បាទ ជាប់ ធន់ បានយូរ
แสนเชิงปิ่นสินชัยนะครับนะ
បាទខាប់ផែន
ที่อยู่นางรองบุรีรัมย์นะ อยู่เขตแดนติดกันเนี่ยเขาบอกว่าฉายาเขาเนี่ยคือแสนเชิงสอง
បាទនេះ បាទទឹកទី មួយបាន មកដល់ ហើយ បាទខ្ញុំ សូម បាទធ្វើការ
เห็นบ้านแล้ว
តាមដាន ទស្សនា ជាមួយបាទដែលជាអ្នកធ្វើ អត្ថាធិប្បាយ បាទសម្រាប់គូ ប្រកួត ថ្ងៃនេះយ៉ាងណាហើយ
อาจารย์ประวิตรมาสิเขาติดเขาว่า พวกไหนเห็นว่า นั่นเห็นบ้านตัว
គូ បាទគូប្រកបលក្ខណៈពិតជា អន្តរជាតិ
หมุนลางางแล้วอาจารย์ประวิตร
ប្រចាំរាត្រីថ្ងៃនេះ តែម្ដង
เจอแสนเชิงเขมร
បង្គោល ក្រហមលៀងជាពេជ្របាទបង្គោលខៀវប្រា វិត
เอานั่น
បាទជាកីឡាករមកពីថៃ
เย็บขนาท้องเบาๆนะ
បាទ អ្នកទាំងពីរនេះគឺថាជួបគ្នានៅក្នុងប្រភេទទម្ងន់ហុកសិប ប្រាំពីរ គីឡូក្រាម
เบิ้งกาดสังเกตนะครับกาดเขาต้องเอาไว้โอ้โหนั่นได้ไหม
គេថា លក្ខណៈ ពេជ្រខ្មែរ បុរាណ
กาดจะสูงกว่านะ
ផ្លេច
สูงกว่าอาจารย์ประวิตรเพราะเขาต้องระวังก้านคอนะครับว่าอาจารย์ประวิตรนี่เตะก้านคอ
បាទ រំលឹក ពី ក្រុមហ៊ុន បាទ ស្រា អាឡេហ្សង់ វីស្គី ទឹកប្រាក់មួយ លានរៀល បើសិនជា កូនរបស់
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เอาจะใช้ท่าหน้ากระหนดหาง
នៅ ចន្លោះ
อาจารย์ประวิตรโดนถีบสกัดไว้ก่อนนะ
ពី ទឹកទី មួយដល់ ទឹកទីបី ហើយក្នុងនោះ
เอาหน้ากระหนดหางก็คือ
បាទ
ทำท่าว่าจะก้มลงจับ
បើ កីឡាករ បាទប្រើ
จับเท้าคู่ชกไงแต่ว่าแข้งขวานี่ตวัดขึ้นก้านคอ
ជា បានសម្រេច បាទស្រួលគូប្រកួតឲ្យសម្លំ ស្ដា
แบบพุทธล้อเหล็ก
បាទ
เนี่ยแต่
ពេទ្យ មួយ ខាងនេះបាទ
โอ้โหแสนเชิงเขมรรู้ทัน
ពេទ្យ ដែលមានគុណភាព
เอาล่องเบิ่งที
បាទ ដល់ជូនដែរបាទ
ประวิตรกับประวิตรทวะนั่นแหละ
តែរៀល ហើយបើសិនជាបាទប្រគួត ដល់នៅទី ទឹកចិត្តអារម្មណ៍ បាទជូនដល់បាទបងប្អូន អ្នក
เอา ดูเขาจะตัวใหญ่ <laughs> ดูรูปร่างก็
ស្គាល់ក៏ដូចជាអ្នកទស្សនានៅតាម គេហដ្ឋាន
ก็ล่ำๆเท่าๆกันนะแล้วขาเขาใหญ่กว่านะ
ដល់ ជូនបាទ ទឹកប្រាក់ ចំនួន
น่าจะแบกน้ำหนักหรือเปล่า
បាទ
นะ
មួយសែនរៀលដែរ
เขาก็สูงกว่าด้วยไง
ឥឡូវនេះទឹកទី មួយ គឺថា កីឡាករ ទាំងពីរនេះកំពុងតែស្ទាបស្ទង់មើល ទឹកភ្នែកគ្នាទៅវិញទៅមក
สูงกว่าประมาณห้าเซน เอา อาจารย์ประวิตรก็ไม่กล้าผีผามมันเถอะ ไว้ล่องบางที
បាទ សូម អរគុណផងដែរដល់ការចូលរួមដល់ ការឧបត្ថម្ភបាទពី
เอา มาแล่ว่าจะโดนก้านคอหรือเปล่านะ
ទី ពីបាទ ភេសជ្ជៈបាទកូរ៉េសាមឌីបាទដែលជាភេសជ្ជៈចំពីសារធាតុចម្រាញ់បាទពី ប្រេង
โอ้โหอาจารย์ประวิตรเตะก้านคอมาสองคนรวดนะ
ហម ប្រទេសកូរ៉េ
เขมรนี่โอ้โหต้องต้องหามือ
បាទហើយ មានសារធាតុ ចម្រាញ់ បាទពី
ต้องหามือดีมาปราบนะ
ពី បាទរួម ជាមួយនឹង
ก็ต้องระวังก้านคอ
កាហ្វេ បាទដែល
เอาน่ะเห็นว่าเตะใส่เบาๆ
ដល់ នៅ ប្រយោជន៍បាទស្ដារធម៌ពលដល់ អ្នកជំងឺ
เอาต่างก็
ជួយដល់
ก็เกรงนะครับเอายับใส่คอท้องนะครับสำหรับไปคาแม่
បាទ ភាព បាទ មើល ថែ បញ្ចុះ
เอาคาแม่ก็มุมแดงนะครับนะ
បៃទៀតផងដែរ
สำหรับอาจารย์ประวิตรกับน้ำเงินนั่นแหละ
ហើយ ភាព ស្វិតស្វាញដល់ការហាត់ប្រាណនិងលេង កីឡា
ก็บอกให้บอกยกเรื่อยๆนะเพราะเขาไม่รู้ว่าหมดยกใครชนะ
ចងចាំ ប្រើខួរក្បាលប្រាណ
กูกระสีบ่ภาคยุติว่าไผชนะ
សូមអរគុណ
<laughs> กูเป็นบ้าปะนั่นบอก
ដល់គូថុក
เอาเห็นบ่เตะขานั่นแหละเอาลมลงไปน้ำกัน
ជាបាទ
อาจจะดูเขาตัวใหญ่กว่า
ក៏ជាឆ្នាំម្យ៉ាង ដែរបាទដែលមាន គួបផ្សំបាទសារាយសមុទ្របាទ
เอา เนี่ยถ้าไม่รู้จักนะ
អូណាបាទ
เราก็ดูการพากย์สิครับเนี่ย
តែ ផ្លែឈើបាទ
สมมติอ้าวเห็นบ่น่ะ
មក ប្រាំមួយមុខឲ្យ
เนี่ยอ้าวนี่ให้บอกเขมรเตะใส่
តែម្ដង មួយរយភាគរយ
อ้าว อาจารย์ประวิตรถีบซ้ายเอาโดนเข้าลำตัวหนึ่งบาทดังตุ๊บ
ហើយអត្ថប្រយោជន៍ហ្នឹងគេថា ស្រាយបាទដែលមាន
เห็นไหม อย่างบอกอาจารย์ประวิตรเตะซ้ายอย่างเงี้ยก็มีสองคนบนเวทีที่ต่อยกันนะ
បាទ តែ គឺថា បាទសម្រាប់ លោកអ្នក
ก็จะไม่รู้เลยว่าใครเตะซ้ายอ้าวเตะขัวเข้าไปอาจารย์ประวิตรอ้าวเนี่ยเขมรเตะซ้ายอาจารย์ประวิตรต่อยลำตัวเนี่ย อ้าวเขมรเตะซ้ายอาจารย์ประวิตรต่อยลำตัวเอาเห็นบ่แลกมัดกันแล้วเอา
គឺថា បាទ ជាមួយនឹង
อ้าวเขมรเตะซ้ายเนี่ยก็ทีบ่หูติเมื่อเขมรตีลำตัว
បាទនេះបាទទឹកទី ពីរ
เอาอาจารย์ประวิตรตีเขาลำตัวน่ะหูว่าเอาเขมรตบซ้ายเขาลำตัวนะครับเนาะอาจารย์ประวิตรว่าจังไหนตัว
តាម ទស្សនា បាយតែមក មួយមិនកើតទេ
อาจารย์ประวิตรเตะเขาบักแอวเอาโดนท้องเหมือนกันนะเอาอาจารย์ประวิตรเตะเข้ากลางหลังอาจารย์ประวิตรตีเขาลำตัว
សងកណ្ដាប់ដៃ
หูไว้หูไปหูไปแพ้อาจารย์ประวิตรตีเขาลำตัวอาจารย์ประวิตรตีเขานาเอาเซ่ไปเอาเซเซเหมือนกันนะครับนะแสนเชิงโอ้โหแข้งหนักเอาเขาเตะสกัดมาได้น่ากลัวนะเอาเห็นไหมเขมรไอ้ฮุกซ้ายเขาลำตัวอาจารย์ประวิตรว่าจังไหนตัว
បាទឆ្វេង
เอาเดินเข้าไปเนี่ยเห็นไหมเขาแทงเข่าเนี่ยเขมรแทงเขาตีมัดหัวเข้าไปข้างดังป้งล่างอ้าวเห็นบ่เขมรเตะซ้ายนั่นเห็นบ่
សងទៅសង
ไอ้เขมรเตะซ้ายมันก็ต้องมีอยู่สองคนอะใครที่เตะนะมันก็ต้องเป็นเขมรแน่นอนนะอาจารย์ประวิตรก้มกูซูกูซูเข้าไปแล้วครับเนาะ
ណាមួយដែល
เขมรว่าจังได
យើង
ถีบไส้เขามาตัวเขมรอาจารย์ประวิตรเตะเขาดุกสวงเซ่ไปเอาเขมรเซ่นั่นหูไว้หูไปเขมรน่ะเซ่ว่างั้น
ទុក
อาจารย์ประวิตรเตะซ้ายโอ้ยเขมรเซ่อีกแล้ว
វិញមួយ សងវិញ
เออ โอ้โหพี่น้องเอ้ยเขมรเซนี่ก็แสดงว่าเขมรอยู่มุมแดงโอ้ยเตะเข้าหัวดังป้องล่างเตะเข้าก้านคอเอ้าเอ้าก้านคออีกหรือเปล่า
ចានបាទ កីឡាករ
เอ้า เขาบอกว่าเขาจะกันก้านคอนะครับเนาะ
ច្រើនមែនទេ
เอ้าว่ายังไงตัวเอ้าแรงปะทะเป็นรองแน่นอนแต่ตัวใหญ่กว่า
ទាន់
เอาตีเขาลำตัวโอ้ยจุกเอาเอาอาจารย์ประวิตรต่อยเขาลำตัวเอ้า
សេះ បើក ដៃឲ្យ
ว่ายังไงเอ้าโอ้โหเขาก็สวนได้หนักหน่วงโอ้ยเอ้าเตะเขาหัวว่างั้นเอา
ឆ្វេង មួយទៀត
ลองเบิ้ง
លាក់ទុក ការពារ
เอา เอาจะก้านคอรายที่สามหรือเปล่า
នៅតែព្យាយាម ទាត់ជើង ក្រោម
โอ้โหลองเบิ้งจะเอาแท่งเขาเข้าไปอาจารย์ประวิตร
ឆ្វេង ចូល វិញមួយជង្គង់ទៀត
ในว่าเขมรตีเขาลำตัว
វាយស្ដាំ មួយសងធាក់ថែម
อาจารย์ประวิตรเตะซ้ายตัว เอาเขมรตีเข้าซ้ายอาจารย์ประวิตรเตะขาโอ้ยเดียงแล้วพี่น้องเอาเดียงแล้วนะครับเนาะ
បាទជង្គង់ មក វិញ វាយ ស្ដាំថែម ឆ្វេង មួយទៀត ទៅលើកីឡាករប្រវីត
โดนเตะเข้าขาพับว่างั้นนะ เอาว่าจังไงอาจารย์ประวิตรนั่นแล้ว เอานั่นนั่นโอ้ยเอา
អាយ
อาจจะทำท่าเตะก้านคอแต่เตะขานะครับเนาะเนี่ยก็เป็นโอ้โหแม่ไม้ชนิดหนึ่งคุณเถอะ
យប្រា វីត រុញ មក ទៅឲ្យ កីឡាករលៀង ស៊ីពេជ្រ ទេលោកមានសំរីដែល
เอาเขมรเตะใส่อาจารย์ประวิตรตีเขาลำตัว
បាទធ្វើសញ្ញាឲ្យ ជាការ ប្រកួត
เอา ว่าจังไงเขมรถีบไส้นั่นน่ะเห็นว่าเขมรมุมแดงถีบไส้ บ่จักบ่ต้องมาเบิ่ง
ព្យាយាមធាក់មកដល់ចូល
เอาว่ายังไงอาจารย์ประวิตรเตะขา
ចាំមើលមើល
อันน่ะจับขาได้แล้วเอาเตะขาโอ้ยเอาเอาว่ายังไงระเนระนาดนะครับเนาะระเนระนาดโอ้แต่เขาก็เบิ้ลสองข้าง
អាច វីស៊ី បាទ ជូនបាន ដែរឬអត់
เอ้ยสองข้างนะครับเนาะ แล้วเขาเตะเหมือนอภิเดชเตะนะครับนะเตะด้วยเท้าหน้าแล้วก็เตะรุนแรง
កំពុង តែ ទន្ទឹងរង់ចាំ
เอา
ជើងក្រោម
แต่ถ้าจะเปรียบเทียบกับอภิเดชเนี่ยก็เหมือนฟ้ากับเหวโอ้โหโดดย่นเข้าก่อนนะเออ
ទៅតែម្ដងបាទប្រ
โอ้ยเขาดุกสวงดังป้องล่างบัดนึง
បាយឲ្យ
เอานี่สงสัยเป็นภรรยานะ อย่าให้เขาเตะกันครพนะเมียพูดว่าโอ้โห ย
ប៉ះចំ
อ้าวพี่น้องเอ้
បាទ ប៉ះ ចំកន្លែងចុក
ย ระวังก้านคอแต่เอานี่เขาบอกว่าขาหักนะครับ
បាទ ធ្វើឲ្យ កីឡាករ លៀមស៊ីពេជ្រ កំពុងតែ ចុកបាទ ដួល រដួល បាទទៅ ការពី
เอาเอ็กซเรย์นะในอ่ามันมีคลิป
អញ្ញាកណ្ដាលរាប់ដល់ប្រាំមួយហើយ ប្រាំពីរ
มีคลิปอ่าอีกอีกอันหนึ่งนะที่เป็นภาษาเขมรนะ
ប្រាំបី បាទ ដូរជួប បញ្ចប់ ទឹកទីពីរក៏បាន ពន្លឺ ឡើងហើយ ដែរ
เขาจะมีรูปเอ็กซเรย์ในกระดูกหักออกจากกันเลยนะ
អញ្ញា កណ្ដាលរាប់ដល់ដប់ មិនអាចបន្ត ការប្រកួតកើតបាទព្រោះថា ចំបាទគោលដៅ
หักเป็นสองท่อน เนี่ย โอ้โหเตะด้วยเท้าหน้า
បាទ មិនធម្មតា ទេបាទមួយជើងឆ្វេងរបស់ កីឡាករ
เอาระวังก้านคอแต่โดนขาพี่น้องเอ้ย
បាទ ប្រវិត បាទ ធ្វើឲ្យបាទលៀម ស៊ីពេជ្រ បាទឃើញថា
อันนี้มันทารุณนะ ขาหักเนี่ยเนี่ยและได้
បាទ គេថាងើបមិនទាន់ រួចនៅឡើយ ទេ
เอาว่ายังไง เอาให้ต้องให้แพทย์ขึ้นไปปัวนะครับเนาะ
នេះបាទ លោកគ្រូពេទ្យកំពុងតែ ធ្វើការ ពិនិត្យមើល បាទកន្លែងដែល
เนี่ย เอา
បាទគូប្រកួតបាន
ก็ปรากฏว่าอาจารย์ประวิตร
បដូរ ជើងបាទធ្វើ
อพิริยพิญโยหรือศักดิ์เมืองแกรงนะครับก็
បាទថា ចំណាយកម្លាំងតិច បាទសម្រាប់ កីឡាករប្រវិត។
น็อกกันตัว ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อครับเด้อจากท้าวกาดำ